ทิ้งขาหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงพี่น่าจะรู้ น้ำตามันตกใน ท่วมหัวใจอยู่พี่มาจีบหนูรักจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนโอ๊ย ไม่วันนี้มาแปลก <laughs> วันนี้ทุกคนเราจะมาทำต้มจืดกันนะคะเพราะว่าผัวทิ้ง เราจะมาทำต้มจืดทำเวทมนต์ให้มันกลับมาได้กินจะกลับมา แต่ว่าต้มจืดวันนี้พิเศษนิดนึงเราไม่ต้องทำน้ำซุปนะคะเราจะใช้นี่เลยคนอก้อนรสหมูนะคะทุกคนนี่ก็จะช่วยลดเวลาในการทำน้ำซุปลงนะคะหรือว่าน้ำสต๊อกนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะส่วนประกอบของเราก็จะมี น้ำแช่เห็ดนางรมนะคะ ป้าอ้วนใช้เวลาแช่ทั้งหมด3ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะแช่เราต้องล้างเห็ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะสัก 3-4 น้ำแล้วค่อยนำมาแช่แบบนี้นะคะ ผักกาดขาวค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ หมูบดค่ะ แครอทหั่นค่ะ ผักชีค่ะ สาหร่ายค่ะ สามเกลอค่ะประกอบไปด้วยผักชี กระเทียมพริกไทยนะคะ กระเทียมค่ะ เกลือค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืชสำหรับเจียวกระเทียมค่ะ ผงปรุงรสรสดีหมูค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะพระเอกของเราก็วันนี้ก็จะมีคนอนะคะซุปรสหมูก้อนนะคะทุกคนที่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการทำน้ำซุปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันนะคะ ค่ะทุกคนเรามาหมักหมูกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะมี หมูบดค่ะ ใส่ในกะละมังค่ะทุกคนใส่แป้งข้าวโพดสักหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้หมูนุ่มเนาะ ช่วยให้หมูนุ่มเช่นกันนะคะ ใส่ลงไปเลยขาวค่ะ ได้ไหมวะ น้อยค่ะ ที่ขาดไม่ได้3เกลอนะคะกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะยืดอกพกถุงมือ ใส่ถุงมือเลยค่ะทุกคนเพื่ออนามัยที่ดีนะคะ ไม่รอช้านะคะทุกคนเราจะขยำแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำการเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้เกือบร้อนนำกระเทียมลงเลยค่ะ ปั๊บใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ คนตลอดเวลานะอย่าคลาดสายตาเลยนะคะ หอม หอมมากๆค่ะทุกคนนี่ค่ะได้แล้วค่ะ ส่วนน้ำมันเราสามารถเอาไปผัดอาหารอย่างอื่นได้อีกนะจะทำให้เกิดความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหม โอ้โหเสียงกรอบ นะคะขออนุญาตชิมนิดนึง กรอบมาก เท่านี้กำลังดีนะอย่ารอให้สีประมาณนี้อยู่ในกระทะนะคะ เขาก็จะไหม้ต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำกันเลยค่ะ เอาเลยค่ะเราใส่น้ำเห็ดหอมกันเลยนะคะน้ำในเห็ดหอมเนี่ยออกมามันจะเกิดความกลมกล่อมมากขึ้นแล้วก็เห็ดหอมของเราเนี่ยขอโทษนะ นิ่มๆนะคะเกิดความนิ่มแบบนี้นะคะนี่เลยผงปรุงรสรสดีค่ะรสดีหมูนะคนอค่ะ ใส่เข้าไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะกระเทียม1กลีบค่ะ ใส่เข้าไปเลยปิดฝารอเดือดนะคะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใดเธอจะเดือดเธอจะเดือดเมื่อไร เธอจะเดือดเธอจะเดือดเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมยังไม่เดือดโอเคทุกคน ร้อนนะคะทุกคน คันหูไม่รู้เป็นยังไง ไม่ใช่คันหรอกค่ะร้อนมือ หมูของเราได้แล้วนะคะทุกคน เตรียมเครื่องนู่นนี่นั่นหมักได้พอดีนะคะ อุ้ยไม่เอาดีกว่าป้าอ้วนจะเอาแบบนี้ อ๋อทำอะไรให้เหมือนหน้าตาหน่อย <laughs> แม่สีเรือนสักนิดนึงนะ นี่เลย นิ่งๆช่วงระหว่างนี้เราอาจจะหลีแก๊สก็ได้นะทุกคน ร้อนแต่ไม่เดือดก็ได้นะคะไม่งั้นหมูของเราก็จะแตกนะคะ ทำหลักการคล้ายๆลูกชิ้นก็ได้นะคะ เพราะถ้าทำลูกชิ้นเขาจะไม่ให้เดือดเลยนะแค่เพียงน้ำร้อนๆเดือดๆแล้วเขาหลีแก๊สลง ปั๊บ หมูเขาก็จะไม่แตกแล้วนะคะนี่เป็นก็ เอาไปทำตามได้นะคะ ทุกคนหมูสุกแล้วหมูสุกแล้วพอเอาลงสุกเลย นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม นี่เลย เขาก็จะจับกันเป็นก้อนๆเนาะนี่เลยค่ะ ที่ป้าอ้วนบีบๆลงอันนี้เป็นก้อนแรกที่เดือดน้ำเดือดนะคะ ผักที่มีความแข็งก่อนนะคะให้สีสันด้วยนะคะทุกคน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ ชิมหน่อยนะคะทุกคน ชิมน้ำซุปน้ำโกโก้ แซ่บแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต้มจืดกันนะคะนี่เลย อู้คงเลยนี่เลยค่ะ เราจะต้มประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราจะทำการนึ่งอีกทีนึงนะคะ อันนี้เราก็จะทำการนึ่งนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะตั้งหม้อนะเรายังอย่าเพิ่งเอาลังมาใส่นะปิดไว้แบบนี้ก่อนรอเขาเดือดแล้วค่อยลังมาใส่นะคะ ทุกคนตอนนี้เรารอน้ำในซึ้งอ่ะเดือดนะคะช่วงระหว่างที่รอเราจะมาตักต้มจืดกันก่อนค่ะ สังเกตไหมผักอะไรก็ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ นี่เลยค่ะอุ้ยได้3ถ้วยพอดีเลยทุกคนตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ลังเลยนะคะ ใครที่มีถุงมือใช้ถุงมือนะป้าอ้วนจับความร้อนได้นะคะ มือป้าอ้วนหนานะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ว้ายร้อน จะทำการปิดไว้แบบนี้นะคะ โอเค จะไปชิมกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะหลีแก๊สเบาๆไว้ก่อนก็ได้นะคะค่ะทุกคนตอนที่เราจะทำการกินเนาะเราจะใส่ผักชี นี้เลยค่ะ ขึ้นช่าย โอ้ยมาทั้งยวง <laughs> ขึ้นช่ายนะคะ สาหร่ายซองละบาททุกคน ขายได้นะเนี่ยสูตรเนี้ยทำกินในครอบครัวก็ได้นะคะ แกะให้เรียบร้อยก่อนค่อยวางเนาะสาหร่ายเขาจะ เหมือนกับเขาอะ จะละลายเร็วอะไรอย่างเงี้ย ดึงดึง ดึงได้แล้ว กระเทียม สาหร่ายนะคะ โอ้โห ได้เวลาชิมแล้วค่ะ <laughs> เป็นช่วงที่เวลารอที่สุดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมกันเลยค่ะ สาหร่ายเลยนะนี่เลยโอ้โหค่ะ เป่าสักหน่อย <laughs> สาหร่ายเขานุ่มมาก แล้วหอม สาหร่ายนี่สะอาดมากเลยทุกคน แล้วก็ ที่สำคัญรสหมูเนี่ย เนื้อหมูอะหอมเข้าไปในปากเลยนะคะ หอมแบบมีพริกไทยกระเทียม รากผักชีที่หอมละมุนลิ้นมากๆแล้วก็รสชาตินัวๆกำลังดีเดี๋ยวลองมาชิมน้ำซุปกันนะคะที่สำคัญนะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปนะคะ ที่ได้จากคนอซุป ก้อนหมูนะคะทุกท่านน้ำซุปอร่อยไหม เหมือนเอากระดูกหมูหรือว่าเล้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาต้มนะคะ เนี่ยมันได้รสชาติมันพอดีมันนุ่มมาก หอมมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครที่เอาเมนูนี้ไปทำนะรับรองนะคะผัวกลับมาแน่นอนนะคะ ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงพี่น่าจะรู้ เอาละค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆอย่าได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย